โอ้อ้ายนี่กว้างๆเลยติ
เอออ้าย
มันสิหลุดบ่หั่น
มันสิหลุดตัวอ้าย
โอ้น้องโยกแห้งโยกแห้งหลายมันมันเจ็บแล้วนี่อ้ายเจ็บ
ยัดเขาแห้งๆเนี่ย
เรื่องนี้ลูกพี่
เอ้าบักอันนี้แม่ มึงได้ยินคือกูได้ยินบ่
ได้ยินไหมครับพี่
เสียงมันแว่วๆมา
มาจากไหนครับ
สีดสาดสีดสาดมาทางนี้แหละ
ทางนี้บ่
เออ
อ้ายยับเข้ามาไกลๆแน่เข้ามาเลิกๆแน่อ้ายเอ้ย
ไปไปไปเบิ่งดิ
โอ้ยอ้ายก็บ่ได้สั่นปานนั้นเด้อหั่น
อุ้ยสั่นแนวใดยับเข้ามา
อืมเนี่ยขานี่ เป็นตาขายอยู่นี่อ้ายนะ
กูได้เบิ่งหนังสดกลางเว้นอีหลี
สองดอกนี่มาพ่ออีไก่
บ่พอละอ้ายเอ็ดจัดให้อีกจักดอกแน่
นี่ละเสียง
อ้ายก็อยากจัดกันนะนะ
ซาเลยลูกพี่
ก้อย
แต่ว่าอ้าย
มึงได้เบิ่งหนังกลางเว้นน้ำกูแน่นอนบ่นี่
อ
อืมื
มบักแตงโมนะ
โอ้ย
อืม
เฉพาะเสียงมันซื่อๆนี่กูก็แข็งแล้ว
โอ้ยผมกันครับ
อ๋อ
ขากูแข็ง
โอ้โห
จังสิละอ้ายจังสิ
ขา
โอ
ละยับมาแน่ยับมาแน่
้ เอาแห้งปะ
แห้งแห้งแห้งยับมาอีก
แห้งดิแห้ง
เห็นบ่
แห้งเลยดิ
โอ้ย
โอ้ถึกละอ้ายถึกละอ้าย
ใกล้แล้วติ
โอเคโอเค
โอ้ยก่อย
ได้ป่ะน่ะ
ได้แล้วกำลังสีขาวละอ้ายกำลังสีขาวแล้ว
กำลังจะเขาแล้ว
อีกนิดเดียวอ้ายอีกนิดเดียว
ลืมมาแม่ลูก
ใกล้สิแล้วแล้วตอนนี้
ใกล้สิแล้วละอ้าย อีกอึดใจเดียวอ้ายยับเข้ามาเนี่ย
โอเคโอเค แห้งเลยบ่
แห้งๆเลยอ้ายแห้งๆ
ก้อยมึงได้ยินบอกก้อย
อืม
เลย
ว่าแล้ว มันพากันกินตำบักหุ่งกลางเว้นบ่
ซีซาซีซาดูนะครับ
แน่นอนก้อยเฮาสิมีคลิปเด็ดๆโด่งดังทางโซเชียล
อืม โซเชียล เราจะรวยแล้ว
ก้อย ลูกพี่รวยมึงก็รวยกับกูก้อย
โอ้โหแม่นแม่นลูกพี่
ถูกต้องแม่นแล้ว โอ้
ฮ่าแล้วจักเทื่อ ได้เวลาไปเลยตอนนี้
อ้ายมาถ่ายคลิปเก็บไว้แน่
โอเค ย่ำคือทอดกันเนาะ
แม่ อ้ายจัดให้อีกจักบาทแน่
โอ้ย ได้เวลาแล้วอ้ายไปแล้วเด้อ
จะเฝ้าไปโอ้
อ้ายไปเข้าเดียวดอก
ฝ่ามาเด้ออ้าย
อ้ายสิเฝ้ามาเด้อ
จ้า
เบิ่งแย่งเจ้าของให้ดีเด้อ
จ้าจะอาบน้ำทาเด้อ
จ้า
ไปแล้ว บักผู้ชายมันไปแล้ว มันก็สิเหลือแต่แม่ยิ่ง
ครับ
เอ้ย เขา เขา เขาสิโด่งดัง ในเรื่องของโซเชียล
อืม
การแบล็กเมล์นี่
อืม
มึงต้องให้กู
ครับ
มึงต้องตามลูกพี่
ครับผมถือ
ตามพี่วุฒิ
ครับอืม
สุเจ้าแม่นหยังนี่
เอา ไอ้ได้ยินเสียงมันมีซีดซาดซีดซาดแมนบอ
แม่นครับ
ปักก่อย
บ่มีดอกซีซาซีซาสุเจ้านี่เบิดเวียกเบิดงานไปจอบเบิ่งเฮือนผู้นั้นผู้นี้
นี่ก็ได้ยินอยู่จากนี่แหละนี่ไอ้ได้ยินไอ้ได้ยินเด้
ได้ยินว่าจังได
อ๋อ เอาจังสีไปไอ้สิขอคุยกับน้องโอคุยกันตรงๆไปเลย
เนี่ย
เพราะไอ้ก็สิมีชื่อเสียงโด่งดัง ในเรื่องของโซเชียลแม่นบ่บ่ก้อย
แม่นแม่นครับลูกพี่
ไอ้ก็สิมีเงินไอ้สิปั้นนักแสดง <laughs> น้องโอก็สิ มีเงินคือกันเด้
รวยมาจากไสๆเจ้าเว้ามาดูเว้าให้ข่อยฟังดู
เอ้า มันต้องมีคลิปเด้มันต้องมีคลิปมันต้องมีคลิปเด้
อ่าคลิปครับลูกพี่
คลิป
คลิปแมนถูกต้อง
คลิปอีหยังของเจ้า
เอ้ามันมีคลิป แมนบ่
แมนแมนแมนครับ
ก้อย
เจ้าอยากเบิ่งคลิปแม่นบ่
แมนแมน
แมน ไออยากเบิ่งก้อยอยากเบิ่งบ่ก้อย
อยากเบิ้งอยากเบิ้งครับลูกพี่
ไออยากเบิ่ง
เอามาห้าร้อย
ฮะ
อยากเบิ่งเอามาห้าร้อย
ห้าร้อยเลยบ่
แม่นตัว
โอ้โหแพงไปลูกพี่
มึงมีบ่เดี๋ยวก่อนเด้อ ให้ไอ้นับเบิ่งเงินก่อน
โอ้ย
อย่าเฝ้า
ซักซ่าอยากเบิ่งกับซักซ่าจกมาจกมาห้าร้อยห้าร้อย
เดี๋ยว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  ใจเย็นน้องโอ้พี่อยากดูแน่เหลือเกิน
อยากเบิ่งกับจกมาห้าร้อยห้าร้อยจ้า
โอ้ยมันเป็นบาทวะ หนึ่ง สอง ไอ้มีสองร้อย
สองร้อย
น้องลาเขาแพง
เก็บไปเมื่อเงิน
ฮะ
ลูกพี่ผมมีอีกร้อยหนึ่งพี่
ฮะ เฮ้ยน้องน้องลาน้องลาเดี๋ยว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 
เบิดโตเลยเนี่ย
เบิร์ดตัวไอ้เลยนี่นี่สามร้อยบาท
สามร้อยโอเคสามร้อยบาทได้
ได้บ่
แต่ว่าเบิ่งแล้วเจ้าต้องเงียบเงียบเด้
ฮะ ได้น้องลา
ได้เลยได้เลยครับ
เบิ่งแต่เจ้าผู้เดียว
แมนไอ้เขาบอกก่อยดีบ่
โอเค
โอเค
เจ้ากับไอ้ก๋อยสองคน
อืม
เบิ่ง
เออ
ให้มวนมว
โอ้
นให้มีแห้งมีแห้ง
ย โอ้ลูกพี่ก่อย อืม ก่อยเอ้ยอืม เฮาบ่ขาดทุนหรอกงานนี่
ครับ
เป็นสิขอเบิ่งกันนะเดี๋ยวไอ้ขอเบิ่งในเรื่องหลานอ่ะ
จ้าตามสบายจ้า
อืม อืม อิหยังนี่
อหย่างลูกพี่
คือบ่มีมึงเห็นบ่นี่
ฮะ
ฮะ
พวกนี้มันนี่อย่าง
เอ้ยมือกูคือสั่นแต่วะ
เออ
คือภาพมันสั่นวะ อันแม่นหยังกับน้องลานี่
เจ้าอยากเบิ่งคลิปคอยก็ให้เจ้าเบิ่งคลิปเจ้าเสียวอย่างอีก
ฮะ มันบ่แม่นคลิปอันนั้นตัวเนี่ย
แมนแมนครับ
เอ้าไผบอกเจ้าว่ามันเป็นคลิปอันนั้น
ฮะ
ไผบอกเจ้า
มึงได้ยินเสียงบ่
ได้ยินครับได้ยินครับยินมาแต่ไกลเลย
บักก้อย บักก้อยเอาไปยังมาได้ยินเสียงอ้าจะอ้าอยู่เออไทยเออ
เออ
บ่มีดอกมาเด้อเจ้าค่ะเอ้ยคนล่ามกจกกระเป็ดมาจอบเบิ่งผู้นั้นผู้นี้เฮือนซ่านผู้นั้นผู้นี้เด้
ฮะ ฮะ โอ้ย จะจะจะเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้า
อมาเด้อจ้า
ไอ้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 กลับห้องเงินก็ได้เพราะว่า
บ่
เมียเมียเมียโทรนำเมียเอาเอาเอาโทรศัพท์ขึ้นไป
บ่เด้ อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาเอา
โทรศัพท์ขึ้นไปบักก้อย
มาเด้อจ้าชาวบ้านมาเบิ่งจ้าล่ามกจกกระเป็ดจ้า
กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ตรา พรีเพรสโซ่ Coffee ยี่สิบห้า in วัน มีสารสกัดจากสมุนไพรที่มีคุณภาพ และใช้ครีมเทียมน้ำมันรำข้าว ในหนึ่งซองจะมีส่วนประกอบ ยี่สิบห้า ชนิด ให้คนที่ชื่นชอบกาแฟได้ดื่มด่ำ ดื่มกาแฟ ดื่ม พรีเพรสโซ่ Coffee นะคะ สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด